การนิรนัย หรือจงอย่าปลงใจเชื่อเพียงเพราะว่าเป็นการนิรนัยนะคะ คำพูดนี้จริงๆแล้วการนิรนัยเนี่ยมันเกิดขึ้น จากผู้มีปัญญาญาณนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์ตะวันออกตะวันตกอ่ะไม่ใช่คนธรรมดาที่คนทั่วไปอ่ะจะพูดได้ จะเห็นได้พวกนี้ต้องใช้ญาณปัญญาทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นเมื่อพูดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะมี ผลต่อการเปลี่ยนพฤติกรรมของโลกเพราะว่าพวกญาณปัญญาเนี่ยคือการที่เอามองเห็นธรรมชาติแห่งความเป็นจริงบางอย่างเนี่ย แล้วมันจึงเป็นสัจธรรมที่มันมีผล ในวงกว้างนะฮะ อย่างเช่นเมื่อ 2,600 ปีมาแล้วเนี่ยพุทธศาสนาก็เป็นความเชื่อในวงกว้างนะฮะ ซึ่ง แต่ ในวงกว้างมากก็คือเกิดมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องกฎของอนัตตาธรรมมีความเชื่อในเรื่องของ การ ไม่ได้ติดอยู่ในวรรณะอะไรประมาณเนี้ย ในขณะที่ปราชญ์ตะวันตกเนี่ยฮะ เขาจะมีพฤติกรรมที่คล้ายๆกับ สนใจการจดบันทึก การอะไรมากกว่าทางตะวันออกนะ นี่ก็ว่ากันตามหลักฐาน ทางตะวันตกนี่ก็จะจดบันทึกเป็น ข้อความแล้วก็จะเห็นการบันทึกพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญ มากมากกว่าคนตะวันออกซึ่งมักจะ เป็นการเล่าจากปากสู่ปากแล้วก็ขยายความเป็นเรื่องของตำนาน แต่ระหว่างตำนานกับข้อความทางประวัติศาสตร์เนี่ยดิฉันบอกได้เลยนะตำนานนี้อยู่ได้ยาวกว่า เพราะว่าคนจะเอาไปเล่าต่อให้พิสดารขึ้นยังไงก็ได้แต่ประวัติศาสตร์เนี่ยมันเข้ากลับไปยืนยันหลักฐานดั้งเดิมอย่างเงี้ย เพราะนั้น ขณะเนี้ย ถึงแม้ว่า สมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะเป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลกอ่ะ แต่ดิฉันก็ยังเชื่อว่า สมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็ต้องใช้จิตของมนุษย์คิดเนี่ยแล้วจิตของมนุษย์เนี่ย ถ้าหากว่าคิดอะไรที่คนทั้งโลกเนี่ยชื่นชมได้หมดเนี่ยมันก็จะต้องมีหลักของความจริงที่มัน เหมือนกันน่ะเหมือนกันก็คืออสังขตธรรมมันเป็นความจริงที่มันมีอยู่เอง ฉะนั้นเมื่อเป็นความจริงที่มีอยู่เองอ่ะ ซึ่งมนุษย์เวลาเข้าไปค้นพบอ่ะมันจึงกระจายได้โดยไม่ขึ้นกับ ว่าเขาคนนั้นคือใครใครๆก็ชอบอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือความเชื่อของดิฉันนะ ว่า มันจะต้องเป็นการค้นพบสิ่งที่มีอยู่เองเหมือนกัน เพียงแต่ว่า ไอ้นิยามที่จะเข้าใจสิ่งที่มีอยู่เองเนี่ย มันเป็นที่ว่ามันคลาดเคลื่อนกัน ก็คือหมายความว่าวิทยาศาสตร์ไปเชื่อแรงแม่เหล็กไฟฟ้า นะฮะว่าจะคุมอำนาจของชีวิตและไปให้นิยามของชีวิตเนี่ย3ข้ออย่างที่ดิฉันพูด แต่ในขณะที่ทางพุทธศาสนาเนี่ย ไปนิยามชีวิตเนี่ยว่าชีวิตเนี่ยประกอบด้วยขันธ์ห้า แล้วก็ มีการติดต่อกับโลกภายนอกผ่านอายตนะ6แล้วก็มีความเสื่อมโทรมแห่งมหาภูตรูปสี่คือแปรปรวนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยนิยามของชีวิตในพุทธทัศนะเนี่ยถามว่าเราเป็นพุทธบริษัทเนี่ย ฟังรู้กี่คน เราเชื่อกี่คนในขณะที่เราเชื่อเรื่อง DNA เรื่องพันธุกรรมตอนนี้ก็เชื่อ Messenger RNA ไวรัสอย่างเงี้ย ในขณะที่จริงๆแล้วชาติบ้านเมืองเราเนี่ยตั้งพื้นฐานมาด้วยหลักของพุทธธรรมนะ แต่เพราะระบบการศึกษาของเราอ่ะไม่เอื้อเฟื้อทำให้เราได้ยินนิยามที่เกี่ยวกับชีวิตเนี่ยซึ่งพระพุทธเจ้านิยามเอาไว้อ่ะ เวลาเราพูดขันธ์ห้าอายตนะหกอ่ะคนมันก็ปัดทิ้งเลยอ่ะลืมไปว่ามันเหมือนปัด พระพุทธเจ้าทิ้งไปจากหัวใจนะฮะ นี่อันนี้เลยอ่ะ คือมันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยในระบบการศึกษานะฮะ ว่าเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะเชื่อนิยามของนักวิทยาศาสตร์ว่าถูกเนี่ย ดิฉันบอกว่าถ้านิยามมันเนี่ยถูกอ่ะป่านนี้โควิด -19 มัน ได้รับการปราบไปแล้วอ่ะ มันไม่มีใครอยากจะให้โควิด -19 มันเป็น โรคระบาดทั่วโลกอย่างเงี้ยเพราะว่านิยามของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ครอบคลุมพฤติกรรมของโควิด -19 พฤติกรรมของไวรัส มันจึงไม่มีความรู้และหลักฐานในการนิรนัยต่างๆเนี่ยที่จะเอามาใช้ปราบไอ้ไวรัสต่างๆได้ ทีนี้ไวรัสต่างๆเนี่ยปกติที่เราไม่เคยได้กลัวมากเพราะมันไม่มีมนุษย์เป็นพาหะ เผอิญไอ้ไวรัสอันเนี้ยมันมีมนุษย์เป็นพาหะมันถึงได้เกิดไอ้ความโกลาหลล็อกดาวน์อะไรมากมายอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเหมือนเป็น กฎแห่งกรรมย้อนแย้ง ยับยั้งป้อนกลับที่ทำให้มนุษย์เนี่ยต้องเข้ามาอยู่กับตัวคนเดียวแล้วก็มาสำนึกตัวเองว่าคุณทำอะไรไว้กับบรรยากาศโลกบ้างเนี่ยมันถึงทำให้มนุษย์เชื่อว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้กันมากกว่า2คนเนี่ย มันจะทำให้โควิด -19 ระบาดได้เหมือนกับเขาจะให้มนุษย์แต่ละคนเนี่ยกลับไปตั้งสติใหม่นะ คล้ายๆอย่างนั้นน่ะ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อโดยมวลรวมว่าโควิด -19 เนี่ย จะหายไปได้เนี่ยมนุษย์ต้องอยู่แยกกันไงแล้วคุณจะแยกกันนะแล้วคุณทำอะไร วันหนึ่งมันก็ควรอาจจะมีบางคนสามารถที่จะไตร่ตรองและมองเห็นความจริงบ้าง <coughs> อันนี้ก็ดูในแง่ ว่า feedback inhibition นะว่าดิฉันก็ดูว่าโอ้มันถึงเวลาที่มนุษย์ควรจะสำนึกบ้างแล้วนะ ว่าไอ้ที่เราบริโภคอ่ะโดยที่เราไม่ได้ รู้คุณค่าของสิ่งบริโภคอ่ะบัดนี้มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานก็มีข่าวว่าไอ้ตอนเนี้ยขยะ ขณะเนี้ยขยะในประเทศไทยโดยเฉพาะขยะในกทมมันมากขึ้นมหาศาลเลย คือทุกทีมันก็เป็นปัญหาเรื่องขยะอยู่แล้วนะ แต่ตอนนี้มันโหปัญหาเรื่องเฟซชิลด์เรื่องไอ้อะไรไอ้ชุด PPE อะไรอย่างเงี้ยมันมากก็จน มากมายมันเพิ่มขยะขึ้นและอีกอย่างหนึ่งคนมันถูกล็อกดาวน์ซื้ออาหารกลับบ้าน อาหารที่ใส่อ่ะ มันก็เป็นพวกโพลิเมอร์เหมือนกัน ดิฉันถึงบอกแล้วไงว่า หลังล็อกดาวน์เนี่ยโหปัญหาที่ เกิดจากขยะเนี่ยจะมีมากขึ้นมหาศาลเลย อันนี้เราก็มองเห็นว่าการที่เราแก้อะไรอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วเราต้องเสียมากมายหลายอย่างเนี่ย ลักษณะอันเนี้ย มันเป็นลักษณะของการมิจฉาทิฏฐิคือการเชื่อผิดเชื่อเรื่องรูปแก้เรื่องรูปอย่างเงี้ย ถ้าเป็นการแก้ของพุทธศาสนาเนี่ยจะต้องไม่มีผลข้างเคียงมากมายระดับเนี่ย วิธีการแก้ พระเจ้ายืนยันว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งการดับทุกข์ไม่ใช่แลกทุกข์ เป็นศาสนาแห่งการดับทุกข์ กลวิธีทั้งหลายดับทุกข์ทั้งปวงไม่ใช่แลกทุกข์ทั้งปวงอย่างเงี้ยมันคนละเรื่องกันเลย เพราะฉะนั้นลักษณะแบบเนี้ย ทำให้ ดิฉันเนี่ยเห็นว่า ถ้าหากว่าชาวพุทธเองเนี่ยไม่สำนึกนะฮะว่าการนิรนัยของพระเจ้าอ่ะจริงๆอ่ะมันไม่ใช่คำแปลกอะไรหรอกทำไมเราอ่ะสามารถที่จะใช้คำฝรั่งซึ่งเราไม่ได้เข้าใจ อะไรเลยว่าเขาหมายความว่าอะไรอ่ะอย่างเช่นเราก็ไม่ได้เข้าใจว่า DNA คืออะไรไวรัสคืออะไร ดิฉันไม่เห็นว่าใครจะเข้าใจเลยมันแค่เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งเท่านั้นอ่ะ คุณยังสามารถที่จะเชื่อเขาได้ ฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจคำศัพท์บางคำศัพท์นะเช่นขันธ์ห้าอายตนะหกมหาภูตรูปสี่ ถามว่าแล้วทำไมมาโยกใช้นิยามเหมือนกับวิทยาศาสตร์ไม่ได้ก็มันเชื่อคนละสมมติฐาน ของพุทธศาสตร์เนี่ยเชื่อว่าชีวิตมันดำเนินได้ ด้วยกรรมที่ทำมาจนถึงปัจจุบันขณะ ด้วยธรรมะในจิต ด้วยบรรยากาศแวดล้อมคืออุตุ และเรื่องอาหารของจิตอาหารของจิตก็ได้แก่อะไรที่ฉันก็พูดแล้ว กวลิงกลาหารคือข้าวน้ำอากาศ มโนสัญญาเจตนาหารก็คือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยจะต้อง พยายามคิด ว่าเราจะเลือกอะไร เลือกระหว่างบวกกับลบ บวกกับลบก็คืออธิวัจนะสัมผัส โดยที่มีฐานของความคิดเนี่ยก็คือปฏิฆาสัมผัสเนี่ย นี่คือลักษณะของชีวิตแต่ละขณะขณะที่เราเคลื่อนไปอ่ะ มันนิยามคนละเรื่องกับ วิทยาศาสตร์เลย มันมีหลายเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าระหว่างที่เราอ่ะถูกล็อกดาวน์หรือถูกกักตัวอย่างเงี้ย ถ้าเราเอา ความเชื่อของพระเจ้าเข้าไปแทรกบ้างเนี่ย ปัญหาวิบากวิบัติอะไรของเราเนี่ยดิฉันเชื่อว่าจะลดฮวบเลยนะ แต่นี่เราปฏิเสธรูปเดียวเลย เมื่อกี้นี้ที่อโสมาตาเนี่ยจะมีคนมาตัดไม้เด็กผู้ชายมา5 คน ดิฉันเห็นว่าการตัดไม้เนี่ยมันเสี่ยงอันตรายก็อยากจะบอกวิธีว่า ทำยังไงถึงจะตัดไม้ไม่ให้เกิดอันตรายบอกวิธีภาวนาสัก5 นาทีนะ แต่ละคนนี่หนีกันอุตลุดเลย พอไปพูดว่าเดี๋ยวแม่ชีอยากจะสอนวิธีทำสมาธิให้ ต้องไปตามมาครั้งแล้วครั้งเล่าตามไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ออกไปตามไอ้คนนี้คนนี้ออกไป คือพอพูดว่าจะสอนนำสมาธินั้นน่ะ คือมันหัวหดกันหมดเลย ลักษณะอันเนี้ยเป็นลักษณะที่พูดแล้วมันน่าเศร้าใจนะ คำว่าสมาธิเนี่ยสำหรับกับคนรุ่นใหม่เนี่ยมันมีเห็นเนี่ย แย่ยิ่งเห็นผีอีก มันไม่ยอมเข้ามาจนกระทั่งเราพยายามดึงเข้ามาด้วยความเกรงใจอ่ะถึงในบอกวิธีการนั่งสมาธิ1 นาทีเพื่อว่าให้คุณทำแบบนี้นะ คุณนั่งสมาธิ ก็คือคุณลมหายใจออกทางปากไล่คำแล้วใส่ออกไปก่อนแล้วหายใจเข้าหายใจออกเกร็งหน้าท้องนิดๆจากนั้นเนี่ยให้ทำความรู้สึกเหมือนมีพลังศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เข้าผ่านตัวทั้งตัวเข้าไปนะ แล้วให้รู้สึกผ่านตัวเข้าไปเลย แล้วไม่ต้องใช้สมองเลยนะแล้วหยุดสัก5 วินาทีจากนั้นคุณแหงนไปมองต้นไม้เพราะต้นไม้มันใหญ่ๆขนาดนั้น มันจะรู้เลยว่าเราควรจะตัดยังไงก็สอนเขาแค่เนี้ยแล้วให้ทำบอกยากไหมไม่ยากมันใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีแต่กว่าจะสอนอันนี้ได้เนี่ยกว่าจะจับมานั่งสอนนี้ได้ แล้วดิฉันก็รู้ด้วยหลังจากสอนเนี่ยต้องสอนซ้ำๆกัน 5 ถึง 10 ครั้ง เพราะอะไรเพราะว่าพอออกจากประตูไปเนี่ยผู้ไม่มีบุญเนี่ยคำสอนที่เป็นธรรมะอันยิ่งอ่ะมันจะหายวับไปเลย เพราะดิฉันแน่ใจเลยว่า ผู้ที่มีบุญบารมีไม่ถึงเนี่ยไม่อาจจะจับต้องคำสอนที่มันเป็นปรมัตถสัจจะนะและเป็นคำสอนอันยิ่งเนี่ยซึ่งมันจะให้ผลศักดิ์สิทธิ์ทันทีเนี่ย ผู้มีบุญบารมีไม่ถึงเนี่ยไม่อาจจะอาจเอื้อมมาใช้คำสอนระดับนี้ได้เพราะว่ามันจะมีคุณานุประโยชน์มหาศาลเลย